นายมาสู้กับฉัน เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเสืออะไรมาเยอะจังวะเฮ้ย ไม่ใช่2แต่3
เสือมันเยอะจังวะ
ผมมีถาวร
นี่คิงไปอีก สวัสดีทุกคน เดี๋ยววันนี้ลุจจิจะมาล่าโจรสลัดสักหน่อยอะนะ พอดีว่าโจรสลัดมันเกลื่อนเซิร์ฟซะเหลือเกิน
ก็ดูดิมีผมเป็นทหารเรือคนเดียวเนี่ย
โจรสลัดมันมาแบบแลกผลกันอยู่
เจรจากันอยู่คือแบบว่าเขาไปออกันแบบมันไปแลกผลกันอย่างเดียวเลยอะอย่างนี้ต้องเรียกมานะฮะ
Pirate PvP with me เลิกแลกผลกันได้แล้ว
เฮ้ยมาจริงว่ะมาจริงว่ะ มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ
อ๊บ
ปุ๊บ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 
แปลงร่าง เป็นเสือขย่ำ เฮ้ยกดคืนกดคืนกดคืน ปุ๊บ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  เอ้ยได้เฉยโอ้โหเมื่อกี้ผมแบบเกือบตุย อย่าเลือดไม่พร้อมไปแล้ว รอเลือดรีก่อนเด้อ มาเลือดรีเสร็จแล้วใครวะน่ะ เฮ้ยหลายคนจัด เฮ้ยใจเย็นอ๋อคนนี้นี่เอง คนเก่าเหรอ ปุ๊บเฮ้ยเราก็จะตายแล้วนี่วะ เออ คือคนที่เราสู้เนี่ย 9.3M
ฉันไม่เคยหวั่นอยู่แล้ว
ในเมื่อโลกนี้ยังไม่มีความยุติธรรมฉันก็จะไม่หยุดต่อสู้
เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้พวกเราเปล่าวะ อ๋อคนนี้พวกเรา สั่งมานะลุมอย่างเดียวอะ <laughs> ลุมเลยไหม มีหน้าที่มาจับโจรสลัดเว้ย เดี๋ยวแล้วใครเป็นใครวะน่ะ เอ้าวันนี้ทีมเรา มันหนีไปแล้วอ่ะไอ้ 9M มีคนบอกเอาผลน้ำแข็งไหมสุ่มเล่นๆผมขอเฉย
ไงฉันลบลุจิ
ใครอยากได้กราวิตี้ไหมฉันคาตาคุริวี999โอ้ไม่ใช่หรอก
ฉันมาเพื่อจับกุมพวก
นายเอาไปไหนกันหมดละเอ้ยคนนี้ก็ทหารเรือ
นายมาช่วยฉันจับพวกเขาเท
จับใคร
พวกโจรสลัด
และนี่มันเป็นเพื่อนกับเนี่ยมันชื่อบูไอใช่ไหมบูไอกับบูไอไม่ไหวมันมีเสือ
เราต้องช่วยกันฉันก็มี
ไหวเหรอ
ไม่ไหวก็ตาย
แป๊บเอาผลมืดเฮ้ยเราได้ผู้ร่วมอุดมการณ์เอาผลมืดนานจังวะเฮ้ยเรามี enchant ตรงนี้เกิด ก็คือ Green Lizard มีแล้วอ่ะ ไม่เอาละนายไปเลย
เอาเฮ้ยเสียเกียรติทหารเรือหมด PVP with me please <laughs> เราต้องขอร้องเหรอแต่คนนี้ผลพิษเลยนะ พอดีว่าผมสู้กับผลพิษไม่เป็นนะดิ เฮ้ยรู้สึกเขายังไม่ใช้ skill พิษเลยนะ เฮ้ยเหมือนจะเริ่มใช้ป่ะ ผมขอใส่มั่วไปก่อนนะ เพราะว่าผลพิษเนี่ยผม ไม่รู้ว่าจะสู้ยังไงแต่ว่าสแปมนี้ไปเรื่อยๆน่าจะ พอแหลกลานอยู่ครับตอนนี้ เฮ้ยใครจะมาลัดเราอะผลเสือดูดิ จะมาลัดฉัน ผลนี้ขอ แล้วก็ตามด้วยไล่ผลนี้ต่อ เสือสองตัวมันอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ หายไปไหนแล้ววะ โมจิ ปึ๊บ ไอ ตอนนี้โคตรมั่วเลยครับ แล้วพระ อันนั้นไม่ตื่นด้วยเหรอ ใครวะ <laughs> มั่วแหลกลาน รู้สึกว่าใช้ผลเสือแล้วมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยวะ คิดไปเองหรือว่ายังไงครับ โอ้โดนแล้วอย่างเงี้ย อือฮือ อ๋อผลพาเมื่อกี้คือเพื่อนเรา <laughs> โทษทีเพื่อน มือถือเจอเสือสู้กันเกิน5ตัวก็ขิดแล้ว นายคือ
ว่าไง ฉันลบลุจิ
ไม่อยากพิมพ์อย่างนี้เลย เอาแต่ตอนนี้ไงมันพิมพ์ได้นายคือ เอา ไม่ต้องใส่อันนี้ก็ได้นี่
ไม่เป็นไร
แบบมีจุด เอาเนี่ยมันพิมพ์เอาสรุปเดี๋ยว
ก็พิมพ์ได้นี่
พิมพ์งี้ได้
เออ
อ๋อว้าว
<laughs> ว้าวเฉยนายมาสู้กับเราไหม
ได้ข่าวว่าจะไปกระทืบลูฟี่นี่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ถึงเวลานั้น
ไม่
นายมาสู้กับฉันเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
อ่านมังงะไหมตอนล่าสุด
ไม่ได้อ่านดูแต่เมะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเสืออะไรมาเยอะจังวะเฮ้ย
ไม่ใช่2แต่3
เสือมันเยอะจังวะ
ผมมีถาวร
นี่คิงไปอีก
ตั้งแต่ผลเสือขายในรอบ1 ล้านปี
เสือสามตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้มาสู้ได้แล้ว
สร้างห้องแยกไงอยู่ด้วยกันได้
แต่ฉันมีหน้าที่ต้องจับกุมโจรสลัด
อ๋อ
<laughs> ออกไปแล้ว
เอาพอแล้วหายไปไหนเอาเดี๋ยว <laughs> มันไปย้ายอ๋อมันไปย้ายฝั่ง เคจับไม่ได้ละ
เอา ทำไมนายถึงไม่สู้กับฉันล่ะ
ก็เป็นทหารเรือไง
เดี๋ยวเมื่อกี้ยังเป็นโจรสลัดเราโอเคละ
เราจะสู้กันทำไม
โอเคนายเรายอมละ พวกเราต้องไปจับกุมโจรสลัด
ได้เลยเจอผลเสือไม่อยากเล่นเลย
<laughs> จบละกลัวผลเสือ
มันสแปมรัวๆแบบไม่หยุด
เราไม่สแปมก็ได้
งั้นเราเล่นนายแทน
เล่นยังไง
เดี๋ยวมาเอ้า
<laughs> จะไปไหนวะ
จะได้ PVP ไหมวันนะ
รู้สึกว่าโจรสลัดจะเกรงกลัวเรา
สีแดงมันเคยขายไหม
แดงแบบไหนลีเจนเหรอ
แดงแบบนาย
ของเราส้ม
ของเราส้มนะ อ๋อ เอ้ยในนี้มันแคบเกิน เฮ้ย ใจเย็น อย่าเล่นที่แคบ
skill ดูงงๆนะฮะ เฮ้ยแบบนี้ดีกว่า เอ๊บ
เอาหนีเฉย
Help me let light please
ไอคนที่มันมา PVP เป็นผลแสงก็คือไอ้นี่เหรอ 26M อะนะ แปะเฮ้ยเอาแล้วโดนแล้ววะ ยังไงเด้ ไล่เลย อย่าหนี
<laughs> หนีอย่างเร็วอ่ะ เอ๊บ
ล่าเมา
อย่าหนี
A few moments later.
เหยื่อตัวนี้หนีเก่งมาก
ไม่ธรรมชาติ
ขย้ำขย้ำเอา
โอ้ยจะตาย เออตายแน่เลยว่ะ โอเคฮะตอนนี้ก็ โจรสลัดมาบุกครับแล้วก็ต้องมีคนมาแถวนี้เยอะแน่เลย มัดหกล้าชั้น เฮ้ยเราได้แล้วว่ะไอโมจินั้น กูตายจับกุมเรียบร้อย เฮ้ยผลแสงนี่อีกแล้วอ่ะ ผลแสงนี่ทำไมมันไม่ ขย่ำ มันตายยังวะผลแสงเดี๋ยว โอเคผลแสงตายแล้วโอ้โห ก็คือเสืออีกตัวขย่ำเขาได้นะ เรียกได้ว่านัวจัดจัด
โอเคหยุดการจับกุมไว้เท่านี้
ถือว่าเราก็ได้จัดการไอ้โมจินั้นกับผลแสง
โอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลุจจิด้วยล่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน อยากโดนขย่ำไหม